อ่าฮะ Listen คอย My Unji story My uncle and I go My ขึ้นชาย อ่ะอ่ะ Let's go ฉันเพิ่งกินละมุดเข้าไปเป็นช่อและฉันก็เริ่มเปิดท้องขึ้นทีละนิดโอ
ขี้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 เป่งสิเป่งสิเป่งขี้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 เป่งสิเป่งสิเป่ง
โอ้นกก็แย่สิฉันก็กินละมุดของอาซอฉันก็เริ่มจะปูดละมุดจะมาอื้อเกิ
ขี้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 เป่งสิเป่งสิเป่งขี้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 เป่ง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 
ล โอ้ย อาจิงเดอาโย
ทำไงดีล่ะ
คาโจ
แต่นี่ก็ขี้เพิ่งเต็ม
เดินไปบอกอาโก
ละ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 
เธอได้ตื่นถ้าเป็นอาโกแล้วต้องเข้าใจเราคาโจ ฉันว่าต้องกลับบ้านอาโก เขาต้องให้เราค้างหนึ่งคืนอาโก จะต้องช่วยเราแน่เลยนะอย่าลืมราดน้ำนะจ๊ะน้องหนูถ้ากลิ่นโชย no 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 ถ้าอาโกเห็นจะว่าละนะโอ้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 เราไม่ควรกระมิดกระเมียนเราควรจะขี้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 พอออกแล้วเราร้องโอ้เย่พอออกแล้วเราร้องโอ้เย่เย่เย่ โอ้ฉันไม่เริ่มจะเก็บอันนะฉันท้องผูกใช่ป่ะฉันก็เบ่งอยู่นานไม่มีขี้สักเกิน
ขี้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 เป่งสิเป่งสิเป่งขี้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 เป่งสิเป่งสิเป่ง
มีเหมือนกันที่ฉันปวดท้องในรถประจำทางและแล้วฉันก็เผลอนะปูดออกมาละเธอ
ขี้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 เป่งสิเป่งสิเป่งขี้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 เป่ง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 
เอาเธอละไปหรือเปล่าไว้อยู่
ยังไม่เคยอัน ไม่มีจริง
อันที่จริงก็มีอยู่
มุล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 
ถ้าละมุดละหาไม่ยากเลยหามาจากกวางโจวจริงละจริงละฉันเคยไปกวางโจวเจอละมุดละฉันก็เมามาเยอะอาโก หนูอยากจะไปอีกครั้งจังนะอย่าลืมราดน้ำนะจ๊ะน้องหนูถ้ากลิ่นโชย no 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 ถ้าอาโกเห็นจะว่าละนะโอ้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 เราไม่ควรกระมิดกระเมียนเราควรจะขี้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 พอออกแล้วเราร้องโอ้เย่พอออกแล้วเราร้องโอ้เย่เย่เย่ พอนึกถึงอีกครั้ง เป็นประสบการณ์ที่ฉันหามานานอู้อ๋ออู้อ๋อเย่ยองขี้นะมันลำบากนะถ้าโอเคต้องขอเป็นแบบนั่งเสียที่ชูเข้ามาแล้วก็มองหาห้องน้ำดีๆเลยนะ
จ้าน้องหนู
ถ้ากลิ่นโชย
no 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 no
no ถ้าอาโกเห็นจะว่าละนะโอ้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 เราไม่
กระมิดกระเมียนเราควรจะขี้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 พอออกแล้วเราร้องโอเย่พอออกแล้วเราร้องโอเย่ลืมราดน้ำนะจ๊ะน้องหนูถ้ากลิ่นโชย no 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 ถ้าอาโกเห็นจะว่าละนะโอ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 ถ้าให้ท้องผูกมากๆแล้วก็ระวังเด็กซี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 ถ้าไม่ได้เป็นก็โอเย่ถ้ามันไม่เป็นก็โอเย่เย่เย่